I Love Thailand สนับสนุนโดย True Move H 4G 3G และ Wi-Fi SCB ePassbook รถจักรยานยนต์ Honda
คุณผู้ชมยังอยู่ใน I Love Thailand นะคะ ยังอยู่ในเกมการแข่งขัน เรื่องราวของเกมนี้เราจะมีกล่องของขวัญหนึ่งกล่องกล่องใหญ่เบ้อเร่อเลยใครอยากได้บ้างยกมือ
ผมครับ
ของขวัญกล่องใหญ่ใครอยากได้บ้าง เดี๋ยวกล่องเนี้ยพอ4 นาทีครึ่งไปอยู่ที่ใครจะเป็นของคนนั้นทันที พร้อมกันนั้นก็จะเป็นวัตถุระเบิดด้วย
ไม่เอาได้ไหม
ไม่เอาก็ได้ ต้องตอบคำถามให้ถูก ตอบถูกได้ส่ง ตอบไม่ได้ข้ามจนกว่าจะตอบได้
ต้องตอบให้ได้ถึงจะผ่านได้
ต้องตอบให้ได้ ระเบิดของขวัญไประเบิดอยู่ที่สมาชิกทีมไหน คะแนนของสมาชิกทีมนั้นทั้งทีมเป็นศูนย์ทันที อันใหม่ในรอบนี้ที่เก็บเนี่ยใครระเบิดก็จะอดไปนะคะ
โอเค
ได้เลย
เกมกล่องของขวัญสนับสนุนโดย True Move H 4G 3G และ Wi-Fi
ใจเย็นนะตั้งสตินะคะ ตอบคำถามให้ได้ มีเวลา 4 นาทีครึ่งของขวัญจะเป็นของใครเริ่มจับเวลาแล้วนะ อัลบั้มเพลงที่มียอดจำหน่ายเทปสูงสุดของไทยก็คือ
ข้าม
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
ข้าม
นายกรัฐมนตรีของไทยคนปัจจุบันก็คือ
ประยุทธ์จันทร์โอชา
ประยุทธ์จันทร์โอชา
อ่านเร็ว
รถยนต์รุ่นเดียวในประเทศไทยที่มีชื่อรุ่นเป็นภาษาไทยติดท้ายรถน่ะ คือโตโยต้าโซลูน่าเกิดขึ้นในปีพศไหน
โอ้โหผ่านเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ว้ายแดงแล้วนะ
เร็วๆดิ
มาแล้ว
นายกสมาคมตลกของไทยคนปัจจุบันคือ
ปัจจุบันเหรอ
ตาย
ตายไปแล้วเหรอถั่วแล้วถั่วแล้ว
ถั่วแล้วเชิญ
ควันมาแล้วควันมาแล้ว
ความวัวไม่ทันหายต่อว่าอะไรความวัวไม่ทันหาย
ฮะ
ความวัวไม่ทันหาย
ต้องต่อว่าอะไร
อะไรนะ
ความวัวไม่ทันหาย
ข้ามข้าม
ความควายมาแทรก
ไม่บอก
จังหวัดที่แคบที่สุดในประเทศไทย จังหวัดที่แคบที่สุดในประเทศไทย
ไม่รู้
ข้าม
ข้าม
นางงามจักรวาลนางงามจักรวาลไทยคนแรก
เมย่า
ไม่ใช่นางงามจักรวาลไทย
รู้สึก
นางงามจักรวาลมิสยูนิเวิร์ส
อะไรนะ
นางงามจักรวาลไทยคนแรกชื่ออะไร
ไม่รู้ไม่รู้
ข้ามไหมเล่า
ข้าม
โอ้ยพูดสุภาษิตไทยที่มีคำว่าช้าง มาหนึ่งสุภาษิตช้างอะไร
ช้างใบบัวปิดไม่มิด
ช้างอะไรเล่า
ช้างตายช้างตาย
ช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิด
ไปเลย
ขับขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอไปเที่ยวแต่ลืมสวมหมวกกันน็อกกฎหมายไทยมีโทษปรับเท่าไหร่
500 บาท
500 ไม่เกิ น
ไม่เกิน500 บาท
ไม่เกิน500 บาทเอาไป ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1คือถนนอะไร
3 4 5
ไม่ใช่
ข้ามข้าม
ข้ามถนนพหลโยธินเริ่มนับหลักกิโลเมตรที่0ที่ไหน
โอ้ยที่ไหนก็ได้อนุสาวรีย์
จังหวัดในประเทศไทยที่เป็นเกาะ
ภูเก็ต
ประเทศไทยเนี่ยเปิดให้บริการ 4G ครั้งแรกเมื่อปีไหน
ปีนี้ปี59
ไม่ใช่
ปี58
ไม่ใช่
60
ไม่ใช่
61 62
ข้ามข้ามในช่วงสงกรานต์ถนนข้าวเหนียวเนี่ยอยู่ในจังหวัดใด
ถนนข้าวเหนียวอยู่ในจังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่น ตะโพนเป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดใดดีดสีตีเป่าตะโพนตีถูก นักกีฬาไทยคนแรกที่ได้เหรียญทองโอลิมปิก
วัชรพลไออะไรวะ
นักกีฬาไทยคนแรกเหรียญทองโอลิมปิก
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามภาคใดในประเทศไทยปลูกยางพาราเยอะที่สุด
ภาคใต้
ภาคใต้ภาคใต้
ภาคใต้
น็อตประเทศไทยจังหวัดใดในประเทศไทยก่อตั้งล่าสุด
ก่อตั้งล่าสุดจังหวัด ผ่านข้ามไปก่อนเดี๋ยว
ข้ามข้ามทางรถไฟสายที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอยู่ภาคไหน
ภาคเหนือภาคใต้ภาคใต้
ไป นักร้องหญิงที่มียอดจำหน่ายเกิน1 ล้านชุดถึง3อัลบั้มคือ
เพลงเหรอ
เพลง
บอดี้สแลมพี่เบิร์ดธงชัย
ผู้หญิงแต่
ผู้หญิง
ต่ายอรไทย
ไม่ใช่
อะไรวะ
เกินล้านหนึ่งอ่ะ3อัลบั้ม
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามศูนย์การค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือ
เซ็นทรัลเวิลด์
ไป ช้างตัวผู้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรช้างตัวผู้ช้างตัวผู้ไม่ใช่ช้างตัวผู้ฮะ
พลาย
พลายพลาย
ช้างพลายเอาไป แหนมเนืองแหนมเนืองมีรสชาติเปรี้ยวใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่เหรอแหนม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาถุงไปส่งไป คอนเสิร์ตของศิลปินคนไหนที่มีจำนวน
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
เช็คมาแรกอ่ะ
หลุดมาตัวนึงเมื่อกี้
โอ้ยดีนะคำถามแค่ใช่หรือไม่ใช่เนี่ย ไม่งั้นอันนี้ระเบิดที่
ดวงของตุ้ยดีมากอ่ะใช่หรือไม่ใช่อ่ะ คนอื่น
ถ้าเกิดว่าใช่ไม่ถูกมันก็คือต้องไม่ใช่อ่ะเนาะก็ได้ส่งแล้วอ่ะชีวิตก็ง่ายไม่ต้องข้าม
โอ้ยแล้ว
มาปุ๊บตุ้ม
แล้วมา
ไม่ได้ตอบเลยอ่ะ
ไม่มีโอกาสเลย คำถามของเขายากไหม
คอนเสิร์ตของศิลปินใดที่มีจำนวนรอบสูงที่สุดในประเทศไทย
พี่เบิร์ด
นั่นไง
ง่าย
เบิร์ดธงชัยคำถามอีกคำถามอีก
แล้วไอ้ที่เมื่อกี้ที่ตอบใช่ไม่ใช่คำถามว่าอะไรครับ
แหนมเนืองมีรสชาติเปรี้ยวใช่หรือไม่
โอ้โหไม่ได้ยินคำถามเลยครับ
ใช่หรือไม่นะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าได้เยอะมากนะเนี่ย
ได้เยอะมากแต่ว่าฝั่งหนูได้เยอะไง
เดี๋ยวไปดูกันซิว่าได้กี่คะแนนขอเชิญกัปตันพาเข้าที่
มาครับเรา
กล่องของขวัญนะคะสุดท้ายแล้วดันไประเบิดที่ทีมของกัปตันวิลลี่นะคะจึงทำให้ไม่ได้คะแนนสะสมในรอบนี้ไปโดยที่กัปตันโก๊ะตี๋นะคะทีมของเขาสะสมคะแนนในรอบนี้ได้13คะแนน เอาล่ะมันก็ยังไม่ท้ายที่สุดเราเก็บอีกสัก2คะแนน
เฮ้ย UFO
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ
อะไรเป็นอะไร
ได้แล้ว
เดี๋ยวมีคนกดแตรด้วยอ่ะไม่ได้มีคน
เป็นเพลงเพื่อชีวิต
ข้าวเหนียวต้มตำตำปะปะยาป๊อกป๊อก
เฮ้ย
แต่ว่าชื่อเพลงมันชื่ออะไรวะ
เนี่ยแหละ
ตำปะปะยาป๊อกป๊อก ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ชื่อเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ปะปะยาป๊อกป๊อก
นี่ ปาปาย่าป๊อกป๊อกนะ
เกิดมาเป็นพ่อค้าแม่ขายต้องหาบคอนตั้งแต่ปลายไปถึงตอนข้ามต้องเดินตากแดดเสียจนผิวดำชีช้ำกะหล่ำปีเอ๋ยนักจะข้าวเหนียวส้มตำเขาอยู่หน้าปั๊มตำตำไปยาปักปัก ข้าวเหนียวส้มตำเขาอยู่หน้าปั๊ม ตำปะปะยาปักปัก